โอ้ย ข้อยไอ เฮ็ดจั่งใดสิเซา บ่ต้องจ่ม มา เข้าป่ากับอีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ไอ บ่ว่าสิไอเรื้อรัง ไอกระเสาะกระแสะ ไอแอะแอะอะอะ <laughs> ไอบางคนไอจนหน้าแดงหน้าเขียว บางคนก็ไอจนท้องโก่งโค้งโน่ง หลังขี้ซี้ฟ้าอยู่พุ้นน่ะ <laughs> ตูดโก่งโค้งโน่ง <laughs> มันไอรุนแรงนะพี่น้อง อันนี้คือบางคนมันเป็นแล้วแต่เป็นหน่อยเป็นหลาย เป็นหลายเรื่องไอ แบบเอาหยังมาแก้ก็บ่อยู่ ไปหานั่นก็บ่เซา <laughs> ว่าอันใดดี อันใดเด่นก็เอามากิน ก็ยังซื่อๆ อยู่ นั่นคือบางคนมันเป็นจั่งซี้อีหลีนะพี่น้อง โอ้ย เบิดเงินหลายแล้วก็บ่เซา นั่น เพิ่นจ่มเด้นั่น <laughs> ผู้ใดไอ ผู้ใดเป็นอยู่ บ่ต้องจ่ม มา เข้าป่ากับอีสานบ่เจ้าเนี่ย <laughs> สิพาไปเก็บสมุนไพร เป็นต้นหญ้าที่บ่มีค่า แต่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็รู้ รู้จักทุกคนนั่นแหละ ถ้าคนบ้านนอกเฮา ต้นหญ้าพันงูขาว หรือว่าต้นหญ้าบักโคยงูนะพี่น้องนะ รู้จักทุกคนนะครับ อันเนี้ยสิเก็บเอาก่อนนะพี่น้องนะ อันนี้เก็บยากแน่เพราะว่ามันมีหนามนะครับ ความจริงดึงทั้งลำต้นมันก็ได้นะพี่น้องนะ เบิ่งลักษณะดอกมันเป็นจั่งซี้นะพี่น้อง รู้จักทุกคนนะครับ ถ้าคนบ้านเฮานะครับ ต้นบักโคยงูหรือว่าไอ้หญ้าพันงูขาวนะครับ โดยที่เฮาเอาทุกส่วนอันนี้ก็ได้นะพี่น้อง ทุกส่วนเลยของต้นหญ้าพันงูขาวนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาไปสับเป็นท่อนน้อยๆ นะพี่น้อง สับเป็นท่อนน้อยๆ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้งนะครับ ตากแดดให้แห้ง แล้วเฮาจั่งมาค่อยต้มกินโดยที่เอาประมาณจักกำมือ กำมือจั่งซี้นะพี่น้อง กำมือมันเฮานั่นแหละนะครับ แล้วก็ต้มต่อน้ำ 1 ลิตรเท่านั้นเอง หรือสิมากกว่านั้นก็ได้ ขอให้เพิ่มปริมาณ แล้ววิธีการกินก็คือกินแทนน้ำนะพี่น้องนะ โดยที่กินแทนน้ำเลย ใช้เวลาประมาณจัก 6-7 มื้อหรือว่า 1 อาทิตย์เท่านั้นนะ พวกไอนี่บ่อยู่แล้ว อันนี้อีหลีนะพี่น้องนะ ด้วยสมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่ <laughs> การันตีด้วยพื้นบ้านเฮาเนี่ย บางคนก็สิบ่เข้าใจว่าแทนน้ำนี่ <laughs> จั่งใด เดี๋ยวสิมาถามว่าก่อนหรือหลังอาหาร เวลาใด พู้นน่ะ ความสงสัยของเพิ่นน่ะ คือให้กินตลอด กินทุกเวลานั่นน่ะ เข้าใจ นี่หยุดไอด้วยสมุนไพรแบบบ่มีค่าเลยแหละ ข้างท่งข้างทางก็มีเบิดนะพี่น้องนะ ขอแค่รู้วิธีทำเท่านั้นเอง พวกอาการไอนี่บ่อยู่นะครับ แค่ไอซื่อๆ มันสิยาก <laughs> บ่ต้องไปนั่นดอก บ่ต้องไปเสียตังค์ บ่ต้องไปอิหยังเลยนะ แค่นี้นะ ความจริงมันมีหลายวิธีนะพี่น้อง เรื่องการแก้ไอด้วยสมุนไพรนะ ตามที่อีสานบ่เจ้าลงคลิปไปแล้ว อันนี้แบบเรื้อรังนะมา เจออันนี้นี่ วิธีนี้รวมถึงคนที่เป็นพวกโรคไต ไตเสื่อมนะพี่น้อง ขอให้กินจังซี่นะ แบบวิธีเดียวกันเป๊ะเลย สองอย่าง <laughs> สุดยอด <laughs> ของหญ้าข้างทาง หญ้าข้างถนน บ่มีคงบ่มีค่า แต่มีคุณค่าทางสุขภาพเฮา ง่ายๆ แค่นี้เองนะพี่น้อง เพียงแค่เฮารู้จักหา รู้จักทำเท่านั้นเอง บ่อยากไอ ไตบ่ดี บ่ต้องเสียเงิน กะสมุนไพรข้างทางเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ